กับสวัสดีสบายดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องและอเอฟซีเพื่อสุขสุคนเด้อืันนี้ฮากะสิพามาเบิง่งเงินเดือนเดือนแรกของเขาเนะพี่น้องเนาะเทานี้หากะไปซีมามาเปิดคลิปก่อนเพราะว่าพอต้องกินยังเห็ดเบี้ยขาวเบี้ยอยู่เนาะเดี๋ยวเพิ่นสิมาน้ำหลังเนาะเฮาสื้อมาเบืองว่าเดือนแรกเขาซื้ออย่างงม้ได้อย่างงีแต่ว,ว่าเขาซิบ่มีเงินไม่ไมเบิ่งแท้นเนาะเพราะว่าเงินเบิดล้ว อาจจะเฉยๆเลยค่ะกับชื่อของเล็กๆน้อยให้น้องแน่ให้อีแม่แน่แล้วก็ของอยูของกินเนี่ยเนาะซื้อมากินกับบัวลายดอกเพราะว่าเงินเดือนเดือนแรกเขาได้บัวลายเขาได้อยู่ประมาณแปดแสนกีบลาวกะถือเงินบาทอยู่ประมาณสองพันสองพันแปดกว่าบาทเนาะถือเท่าได้สองพันแปดกว่าบาทเงินเหรียญก็ประมาณแปดสิบเหรียญเนาะพี่น,อน้องเนาะเดี๋ยวเขาไปเบิ้ง ว่ามีอย่างแนวเาซื้อไท้ดำร้องแอะไรแบบนี่เ่าก็ใส่เบิดก่อนล่ะเดี๋ยวเอาไปเบิ่งกันนะนี่กาซื้อแหนมเนืยงมาสุดหนึ่งเลาก็กินแล้วเนาะนี่อีแม่เนาะเพิ่นกำลังกินอยู่สบายดีสบายดีเนี่ยสบายดีนี่น้องชายเพ да. ิ่นกำลังกินนะเ่าก็ไปตลาดกินรถไหมเลาก็ซื้อมากระแบงกระแหน่ซื้อซื้อแบบ ซีดาซื้อกะเกี้ยงแล้วก็เง,งินแน่แล้วก็เฮ็ดเฮ็ดทั้งเสียมาหนึ่งกิเลงแหละพี่น้องก็มากระทันำฮาก็ไปซื้ออย่างมาหลายแล้วก,ก็ขน,นมกระตุ้มอย่างที่ซื้อเขาได้ซื้อของหลายเนะาะเพราะว่าเขาเบิดไปนำขายยาในหน่วยหนึ่งพอน้องกิมก็บสบายสนยิงก็บสบายแน่ยเราไม่วาน,นิค่ะไปซื้อยายอย่างไปเบิดแน่แล้วก็ซื้อซื้อแต่ดักแด้ไม่พอ าฝากยี่อนะมันมีอย่างหลายอยู่าะส่นหนึ่งก็ขี่รถจักไปเองไม่ขี่ไปผู้เดียวอยู่ซื้อกะบอบบีก้กะเอาเงินมาให้พี่น้องว่ามีสิบเงินเดือนออกได้แ <laughs> ปดแสนเดืนมาดืนนี้โอ้ดีนะเลเบิร์ดเลยเดียวเบิร์ดนะมัหนักเบิร <laughs> <laughs> ์ดมาซอขอ <laughs> กำลังถ่ายคลิปนี่เนาะสาวบอบบี้เพิ่นกะมาเจสีมาซื้อเครื่องนัเนาะเอากระชิมาต่อกันเลยว่าเขาซื้ออีหยังแน่แต่กะยังมูมีครับกะเบิ่งหน้าแม่น้องเก็บไปก่อนเด้อเพราะว่าออววน้องเก็เพิ่นมาค่ะเพิ่นอยู่เนาะแล้วกะซื้อของกินมาให้น้องสรรุขสันต์เพราะว่าน้องสุขสันต์มาขาไก่เอาพาดแน่กะซื้อมานี่กองหลับอะไรเก้าพัน กับสิบพ,พันเน,น,นเนน,กกน,น,นาะกับประมาณอยู่สี่สิบบาทอ่ะเป็นเงินไทยกับประมาณสี่สิบบาทกัพี่น้องก็ซื้อมาสามกล่องเพราะว่าณสียายให้จับอัปุยเนาะแม่ปุยแล้วก็อันนี้เพราะว่าเพื้นเมาน้องกินไผ่ตอนแม่น้องกินขาเมื่อซีดูมีคนเอาน้ำพว่านยาเพป็นกระเพาะห้านแราคาหนึ่งในเงินมาสักหนึ่งกับในพุงเฟื้อแน่ดอกเจี๊ยบเนาะเงินไทยกับประมาณไร่ราคาประมาณอยู่ สองพันสามรอยสามสิบเก้าบาทนะพี่น้องน,นะได้หลายได้หลายกว่าได้หลายนี่ฮะกะซื้อนี่สีเล็บยาเพิ่นเห็นยาเพผลหมกักทาโนเตกี้เท่ากันก็เลยเลือกใหม่เพิ่นหลายสีนะพี่น้องได้ปะเลือกว่าที่สันเองจะไปอยู่กภัณฑ์ฮะเนี่ยไปเลือกเบิ่งนี่เดิอนอายเขาพี่น้อง หือแบบเรียกค่าไปเทละอันเทละอันไงวะอันนี้ก็งามอันนี้ก็งามน,นะเอาไปเลยได้ไหมใหญ่เลยก็มีจักอันเนาะอันนี้ของยาซื้อฝากยาเนาะอันนี้อกะหกมาต่อเพราะว่าค่าขายเครื่องแน่นอนพี่น,อน้องเนาะอุปสรรคของสันนี่ก็คือคนมาซื้อเครื่องเพราะว่าสันนิงยังอยู่กับยาเนาะซื้อก็แม่ยา ได้ขายเครื่องช่วพื้นได้อันนี้ช่วพื้นสีเล็บข้าเบลามาเจ็ดสีน้ำกันน้ำยาเบอร์ทูสีนะพี่นอ้องเจ็ดสีน้ำกันแก้วหนึ่งแปดพันตกเป็นเงินเท่าไรแปดพันกับประมาณสิบห้าบาทประมาณสามสิบกว่าบาทนะพี่น้องนะ ถือว่าแพงแต่มันก็คือซีมเมนซีดีแน่แหละเอาเตรียมมาแล้วก็นี่อย่างเนี้ลองซื้อมาให้พอน้องเกียมใส่คือของมักหน้าเนาะซื้อใหม่เพิ่นเพราะว่าเพิ่นออกตากแดดหลายบะ่ะอยากให้เพิ่นผิวใสๆสแน่นอก,ก็ลองซื้อใหม่เพิ่นกันเพิ่นซีมาร์กพี่น้นนมมนนองกันเพิ่นซีม,มาร์ก สีเลียกคือกันลองถามยาก่อนเนาะยังบาดแผลเป็นเบืเอ้องแรกว่าเป็นมาคกกือบวมมากกับอันนี้แต่เป็นจะแบบอุ้ยเป็นผู้หญิงปวดไส้หรอหญิงแม่น้องครือว่าซาบิกับบวบไข่ได้มากหนะ่าบวได้ไส้ของพวกนี้เนาะคิมกับวอปันไหนไม่ได้ตัวได้ไส้กันไหนแต่กันนี่นอของเป็นเดือนเฮากับกชิลองซื้อกับชิซือ้อชุดหนีชุดคนน้อย ไปให้เนี่ยเพื่อให้ฮ่าคงพอน้องกีมเนาะเพราะว่าเพิ่นเกิดลูกเฮาก็ซื้อไปให้แล้วก็เอาไปอีกคลิปนึงเด้อเพราะว่าเฮาสิคลิปลงไปในเราไปอยู่งานกรรมไปเบิ่งวิถีชีวิตเขาว่าอยู่จังได๋เนานะก็อันนี้สนิงแรกเองเพราะว่าแนิงมักแบบนี้หมักนี่แล้วก็ไฮไลท์สำคัญก็กคือเฮาองให้เบิ่งเมื่อวานนี่คือ เกือบนะพี่น้องเนาะนี่เป็นเกือบเกือบใช่หครับน้องทรายที่ว่าผู้ที่เขาคลิปกับพอน้องเกลี่ยเรือยหอะไรพี่น้องเพื่อนเขาเฮียนเพื่อนบ่มีเกือบเพื่อนไปยาก,ก,ก,กได้เกือบแล้วก็เงินเดือนนะาออกเขาบ่าตังแต่เงินเดือนอ,ออกอันาวะชื่อเกือบไห้เพื่อ,อนขอเขาเฮียนเป็นของขวัญเพืนะ่อนเนาะหนึ่ชื่อกะราคาแสนห้าแสนห้าตุกเป็นเงินไทยอยู่ประมาณ 500, 500, 500ห้าร้อยห้าหกร้อยเนาะพี่น้องเนาะ แพงเติบเ,เป็นรุ่นดีของนี่ของเี่ยเบเกอร์บอกเบเกอร์เนาะเพิ่นมาเพิ่นอยากได้นะปรปซื้อมาเป็นของขวัญเพื่อนเป็นอันนี้เพิ่นให้เพิ่นตั้งใจยานแลักพี่น,น้องงานหลพี่น,น้องนาจะของไทยของดีนเนาะแพงเดี๋ยวถ้าพอน้องเกลีมม่มาเนาะใช่ไหมจะไทยน้องซ้ายเนาะเพระาพระว่ะาเมืาะวานี่เพิ่นกับมาเจาะปืง บ,บ่าื้อเกลือบไม่หาคอยโบคอยเขากับบ้ซื้อเขากับเป็นกระดาบุญงางอไปนเปนาะก็เป็นสิบไม่ได้เกือบขึ้นเลยนี่ยเป็นที่สุดีใจแหละว,ว่าชื่อของขวัญไม่หายขึ้นแล้วบริษัทอย่างไรชื่อแต่ของกินชื่อภักชื่อเพ็ดช,ชื่ออย่างแล้วชิ้มนมาหนึ่งไม่เฮ็ดเจลเพราะอยากเจียวเห็ดเฟืองก็เลยิืัอเห็ดเฟืองแล้วก็บปักไม้มาใหญ่ผีใหญ่นอกเลยเนาะ ไม่มาย่างลวัด้ยอยเด็กว้หลายไปกัยายกันกินนี่แหละหอมหอมขาไก่เนี่ยมาก,กินแต่เพราะว่าซื้อม่าวัยหลายกับวัยน้องๆกินเนาะว่าน้อ,อ,นนองๆเพป็นหนักกันชิชาพอน้ำกีมมามาแล้วก็ไปเปิดกลองให้น้องเบิง่งว่ามี่อย่างแน่ขา,าเบ่งยาจากยาเาป็นสิมากบ่ตัวนี้ขาเบ่งอีกเคลียร์นะพี่น้องา กปสิขายเครื่องค่ะนพี่น้องค่ะพอน้องเกียมกกันไ,ไหไล่สำคัญนะพี่น้องนะก็คือนี่เงินเดือนพอน้องเกียมกับซื้อนมให้น้องเกียมเนาะกองหนึ่งกับยูสองแสนห้าสิบพันจืดเป็นเงินบาทแล้วมานแปดเก้าร้อยนี่แหละแล้วก็ซื้อมามันจะมีอยูสี่สอง ว่าน้องกินเปลี่ยนมากินดูแหละอ่ะเนาะเพราะวะ่าบ่มีเงินจ่ายละลงแพงหลายเลยซื้อตัวนี้เราเพราะว่าเงินบาทขึ้นแทบขึ้นหลากเลยเอาตัวนี้เห็นน้องเกินบา,บานนงเลยเข้บ้างน้องเกินจ้าเอ๊ไปดิแม่โอ้ยแม่เลนตาแม่ยิมม้มเข้ามาไปดิกินข้าวบ่ลูกกินข้าวบ่ลูกยิ้มเลยยิมย้มงามเลย ิมเลยลินอย่งเดียวเอ้ยจริงได้เห็นเห็นได้หมอืออืออืออื้อออออืออืหอืาอืออออือืออื ชือเองตูเนี่ยือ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 มัิดด้อนะพี่้องเนาะอ้แม่เห็นแล้วอแม่ตู่เงินเดือนกีดืเจ้าไปหากระเป๋าแล้วกระเป๋ามันบ่มีอ้ยีเมม,มากานะ้แม่มาก ทางวดหน้าเอากระเป๋าให้ของคนปีหม่ของคนปีหม่อุ้ยออกทันคนปีใหม่อยู่จังหน่อยเดี๋ยวหมอลามาละเดี๋ยวเอาของให้พื้นก่อนแม่นางเห็นแล้วบ่กี้เห็นแล้วหรอจี้เห็นเบิรงแล้วหรอเห็นเบิรงแล้วหรอเอาเปิดเห็นเบิร์สบายดีพ่อแม่พี่น้องกันสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาหนี้มาเฮาเกือบเกือบมาดินก่อนแล้วนะเปิดให้เพื้นเบิรงมากอยู่บ่ ปเปิดมาคออิวบอมาวันอ,อ่รองแล้วบอเออรองแล้วบอดีอะไรเฮ็ดโม่หนึ่งบอกะเฮ็ดเจวกบกหนึ่งได้ลแล้วบอพยานมันเนนั้นก่อน บึงสีดทาเกือบเพื่อนก่อนเนาะเดี๋ยวมันสียาวเดี๋ยวปิดกันเดี๋ยวเอาไปทากเกือบให้ก่อนหาลูกลองมึงเพื่อนเพื่อนจำไหนใส่ถุงยางอ่ะตีมึงเพื่อนเนาะเอาขอใส่ถุงยางลองยู่ห้าเดี๋ยวก็ใส่ถุงยางใจลองจับพอดีอยู่บ่ดีใเบึงเอาตีมึงเพื่อนเอาอี เอาอันแกออกใส่เบื้องนั้นตามจิมเบอีได้อริงอ้วยขี่รถแบบขึหลับไหนนอนขี่ลงแคมทังขี่กินขี่โรงแรมอรับบอลลูนนี่พีเได้บอลเดียกมัน นะคแบบซื้อให้แล้วี่ลองนะเป็นรอนะจริงๆไงก็ดีเนี่ก็ดีก็ดีบ่ก็ครับบ่กหลุมอบใจอ่ะไอคี้อกใจอ่ะไอคี้อกใจแน่แต่ว่าอบใจด้อนี่ไอคี้ จะจูไพยของใจได้ารของไทยไ,ได้ิของไทยเราได้หก็ได้ของราคาแพงเน,นาะว่าโเปิ่ซ้ำนะวันนั้นมีอนี่กะนี่มันใจก้องอนู่คิดนี้กก่ะกะจิจบเพงเท่านี้เนะพี่น้องเนาะ ว่าถ้าพอน้องกีมกะยังวนมาปานนี้เหมือนกับไปเวียกของเพื่อนเนาอะคอลิียเง่างนี้กดไลค์้ามาคลิปนี้กะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮาในเด้อพี่น้องเห็ดคลิปลต่อๆไปเนาะเฮากัาสิหาคลิปมาให้พี่นออ้องเบิ่งเข้าสิไปดเซนไม่ได้ไปอยากไปเบิ่งน้ำคั้เนาะเพราะว่าอยู่ว่านนี้ เอาไปตากเอาน้ำคำมากินเนาะเพราะว่าเจ้าหนิงก็บพิ่เคยเห็นพี่กันแต่กัอยากไปเบวงเนาะอ่าคลิดเที่ยวกับซีเวิร์สเพียงเท่าน,นี้เดอ้อแล้วก็ซีขอลาก่อนเพียงเท่าน,นี้เดอ้อเพราะว่าคลิปนี้กะบซีวดีวันไดนเพราะแม่น้องกินมีิาลูมาถ่ายเองวอาเองคึ้นบู๊อกวันไดเนาะค่ะเุาน้องกินมาแล้วสวัสดีสวัสดีสวัสดี